สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการใช้งานในเรื่องของพอร์ต Input กับพอร์ต Output โดยพอร์ต Input ใช้สวิตช์ในการอ่านค่ามานะครับ ผมจะใช้ภาษา Assembly ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เหตุผลที่ผมใช้ภาษา Assembly ในการเขียนโปรแกรม เพื่อที่จะเข้าใจในการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์หรือไมโครโปรเซสเซอร์ได้นะครับ ว่ามันทำงานอย่างไร ว่ามันรับค่าจาก Input แล้วไปแสดงผลที่พอร์ต Output อย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เราก็มาอยู่ในหน้าของวงจรนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาเลยก็คือสวิตช์นะครับ เห็นเมาส์ที่วงวงอยู่หรือเปล่าครับ ทางด้านบนซ้ายนะครับ ผมใช้สวิตช์สี่ตัวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะใช้สวิตช์แปดตัวก็ได้นะ แต่ผมใช้แค่สี่ตัวเพื่อที่จะแสดงการทำงานให้กับท่านผู้ชมได้เห็นภาพ โดยใช้พอร์ต Input เป็น พี หนึ่ง นะครับ เป็นตัวพอร์ต Input แล้วใช้ พี สอง เป็นตัวพอร์ต Output นะครับ ก็คือแสดงเป็น แอล อี ดี ติดกับดับนะครับ วงจรที่เหลือที่นอกจากสวิตช์ก็เป็นวงจรเดิมที่ได้ออกแบบไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ เราใช้วงจรในคลิปก่อนๆแต่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เล็กน้อยก็คืออาจจะจัดรูปของ แอล อี ดี ให้สวยงามมากขึ้น สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสวิตช์นะครับ สี่ ตัว โดยใช้พอร์ต พี หนึ่ง ในการเป็นพอร์ต Input แล้วพอร์ต พี สอง เป็นพอร์ต Output นะครับ ต่อไปก็เป็นการอธิบายโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเริ่มแรกสำหรับการทำความเข้าใจในเรื่องของการทำงานไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็คือรับค่าเข้ามาแล้วแสดงผลค่าออกไปนะครับ ขออธิบายในส่วนแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ move A ด้วยค่า ศูนย์ เอฟ เอฟ ค่า เอฟ เอฟ นี้ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ ถ้าใครไม่ทราบว่าเลขฐาน สิบหก เป็นอย่างไรก็ไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ได้โหลดค่า เอฟ เอฟ ไปยัง Register A นะครับ ก็คือ Register A ก็จะกลายเป็นค่า เอฟ เอฟ จากนั้นนำค่าจาก Register A ไปแสดงผลยังพอร์ต พี หนึ่ง เหตุผลที่ต้องแสดงผลไปยังพอร์ต พี หนึ่ง เพื่อทำการปิด เอ็น มอส นะครับ เพื่อให้วงจรในพอร์ตมันสามารถอ่านค่าจากพอร์ตภายนอกได้นะครับ จากนั้นอ่านค่าจากพอร์ต พี หนึ่ง แล้วเก็บไว้ใน Register A จะเห็นว่าใช้ Register A ในการเก็บโหลดค่ากับเก็บค่านะครับ ก็คือมันใช้แทนกันได้แต่ค่าใน Register A ตรงนี้จะไม่เท่ากับ Register A ที่อยู่ในตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงตามค่าที่อยู่ในพอร์ต พี หนึ่ง นะครับ ที่มันได้อ่านค่าเข้ามา แล้วนำค่าที่อยู่ในพอร์ต พี หนึ่ง ที่เก็บไว้ใน Register A ไปแสดงผลยังพอร์ต พี สอง ที่ต่อ แอล อี ดี ไว้ทั้ง แปด ตัว แล้วก็วนซ้ำ ลูปไม่จำกัดรอบนะครับ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถอดปลั๊กหรือมันพังเสียหายไป ต่อไปเราจะไปดูการทำงานของโปรแกรมนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไร นี่ก็คือวงจรที่เราได้ต่อไว้แล้วนะครับ ส่วนที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสวิตช์สี่ตัวนะครับ ก็คือตัวที่ศูนย์ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ในรูปของวงจรที่เราได้ดูไปแล้วในตอนแรกนะครับ เราได้ต่อเข้าไปยังพอร์ต พี หนึ่ง ที่อยู่ตำแหน่งขาแรกนะครับ ในช่วงขาแรกเห็นไหมช่วงนี้นะครับ โอเค แล้ว output ออกไปตรงพอร์ต พี สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เหตุผลที่ แอล อี ดี ติดทั้งหมดก็คือถ้าดูใน โปรแกรมเราได้โหลดค่า เอฟ เอฟ เข้าไปยัง Register A ใช่ไหมครับ แล้วก็นำค่า Register A ไปแสดงผลที่ พี หนึ่ง มันก็จะอ่านค่าได้ว่า พี หนึ่ง มันเท่ากับ เอฟ เอฟ มันก็เลยแสดงผลไปยัง พี สอง ว่า เอฟ เอฟ นะครับ แต่ถ้าผมเห็นไหมครับ ยังไม่กดปุ่มมันจะเป็น High นะครับท่านผู้ชม ตอนที่เรายังไม่กดปุ่มตรวจสอบดูทุกปุ่มนะครับ มันเป็น High เป็น High หมดเลย ผมใช้ Logic Probe ในการเป็นเครื่องมือแบบตรวจสอบนะครับ เราจะเช็คปุ่มแรกก่อนเลยครับคือคือคือ Input ศูนย์นะครับในวงจร เมื่อเรายังไม่กดปุ่มมันก็จะอ่านค่าได้ว่าเป็น เอฟ เอฟ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บเห็นเห็น แอล อี ดี ดับดวงนึงไหมครับ นั่นจะเป็นการอ่านค่าได้ว่า เอฟ อี มันก็จะอ่านค่าจากพอร์ต พี หนึ่ง แล้วก็แสดงค่าไปยังพอร์ต พี สอง นะครับ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ไปแสดงชิปตัวต่อไปก็คล้ายๆกันแต่อยู่คนละตำแหน่งนะ เห็นไหมครับ เห็นสวิตช์ดวงนึงดับไหมแต่ไม่ดับที่ตำแหน่งเดียวกันกับสวิตช์ input ศูนย์นะครับ มันดับคนละตำแหน่งกันนะครับก็คืออันนี้อันนี้ input ศูนย์นะ แอล อี ดี ดวงแรกมันดับนะครับ แต่สวิตช์ที่สอง แอล อี ดี ดวงที่สองมันดับนะครับ มันจะอยู่คนละตำแหน่งกัน แล้วดูสวิตช์ที่เหลือล่ะ แอล อี ดี ดวงที่มันต่อกับพอร์ตมันก็ดับนะครับ ถ้าเราย้ายสวิตช์ไปยังที่อื่นนะครับ สมมติว่าผมย้ายจากสวิตช์ตัวที่ input สามนะครับ คือตัวนี้ตัวที่ผมชี้อยู่นี่ใช่ไหมตัวนี้นะครับ input คือสวิตช์ตัวที่สามตัวนี้นะ ผมจะย้ายตอนแรกมันแสดงเป็น แอล อี ดี ดวงที่ หก ดับใช่ไหมครับ นับจากขวามือนะครับ ผมจะย้ายไปตำแหน่งที่ไหนสักที่นึงนะครับ แล้วลองกดอีกครั้งมันจะเป็นยังไง อ้าว แอล อี ดี ดวงที่สี่ ดับเลยครับ กดปุ่มเดิมแต่ แอล อี ดี ดับคนละดวงกัน เพราะว่าผมย้ายตำแหน่งของ Input คนละที่นะครับ การทำงานของโปรแกรมแรกก็มีประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมพอจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูโปรแกรมที่ใช้ประยุกต์ใช้งานนะครับก็คือโปรแกรมนี้จะเป็นการปุ่มนึงกดปุ๊บมันจะบวกค่าไปอีกทีละหนึ่งค่านะครับ ถ้ากดไปตามจำนวนที่กดก็จะบวกค่าไปตามจำนวนที่กดนะครับ โอเค นี้มาดูโปรแกรมนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้งานในเรื่องของการบวกค่ากับการเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะครับ ก็คือผมกำหนดให้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งในการบวกค่ากับลดค่านะครับ ปุ่มหนึ่งก็บวกค่าทีละหนึ่งนะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็ลดค่าทีละหนึ่งนะครับ ลดตามจำนวนที่กดนะครับ ก็คือกดกี่ครั้งก็ลดตามจำนวนในกี่ครั้งนั้นครับ ถ้ากดลดปุ่มลดก็กดกี่ครั้งก็ลดตามจำนวนที่กดนะครับ มาดูในการอธิบายเลย ผม move อาร์ หก เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ อาร์ หก ให้มันเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ให้พอร์ต พี สอง แสดงเป็นค่า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือให้ แอล อี ดี แอล อี ดี ของพอร์ต พี สอง ดับทั้งหมด จากนั้นนำค่า เอฟ เอฟ โหลดไปยัง Register A นะครับ ให้ Register A เท่ากับ เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็นำค่าที่อยู่ใน Register A ไปแสดงผลที่ พี หนึ่ง เพื่อทำให้ N M O S ปิดการทำงานนะครับ เพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์อ่านจากพอร์ตภายนอกได้นะครับ แล้วก็อ่านค่าจากพอร์ต พี หนึ่ง แล้วเก็บไว้ใน Register A นะครับนำค่าที่อ่านจากพอร์ต พี หนึ่ง ที่อยู่ใน Register A ไปเก็บไว้ใน อาร์ เจ็ด นะครับ แล้วนำค่าที่ อาร์ เจ็ด นี้โดยใช้คำสั่ง ซี เจ เอ็น อี นี้เปรียบเทียบว่าเท่ากับ ศูนย์ เอฟ อี หรือเปล่านะครับ ถ้าเท่ากับ ศูนย์ เอฟ อี ให้ทำคำสั่งเพิ่ม อาร์ หก หนึ่ง ค่านะครับ แล้ว move อาร์ หก ไปยัง Register A นำ Register A นี้แสดงผลออกไปไปยัง พี สอง นะครับ อาจจะงงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปดูในเรื่องของการทำงานของโปรแกรมนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไร ต่อมาก็คือ move A เท่ากับ เอฟ เอฟ อีก แล้วก็โหลดค่าที่อยู่ใน Register A ไปยังพอร์ต พี หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็อ่านค่าจากพอร์ต พี หนึ่ง แล้วไปเก็บไว้ใน Register A แล้วเอาค่าที่อยู่ใน Register A ไปเก็บไว้ใน Register อาร์ เจ็ด อาจจะพูดว่าเก็บไว้ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องสำเนาไปยัง Register อาร์ เจ็ด นะครับ ถึงจะถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วใช้คำสั่งเปรียบเทียบ ซี เจ เอ็น อี นะครับ เปรียบเทียบ อาร์ เจ็ด ว่าค่าที่อยู่ใน อาร์ เจ็ด เท่ากับ เอฟ เอฟ หรือไม่ เหตุผลที่ใช้คำสั่งที่อยู่ในตัวสีฟ้านะครับ ก็เพราะว่าสวิตช์มีการกระเพื่อมของสวิตช์นะครับ เวลากดปุ่มมันจะเกิดการกระเพื่อมของสวิตช์แล้วทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เข้าใจผิดว่าเรากดปุ่มหลายครั้ง มันจะอ่านค่าหลายครั้ง เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยต้องใช้โปรแกรมในการกำจัดค่า error นั้นออกนะครับ โดยเขียนตามนี้เลยนะครับ ก็คือแบบตรวจสอบว่าถ้าไม่มีการกดปุ่มก็ให้มันวนซ้ำไปอีกรอบนึงนะครับปุ๊บวนซ้ำไปที่ loop ศูนย์นะครับ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ โอเค ต่อมา มันก็จะมารับค่า พี หนึ่ง อีก ถ้ารับค่า พี หนึ่ง ปุ๊บใส่ไว้ใน register A ใช่ไหมครับ แนะนำค่า register A มาใส่ไว้ใน register อาร์ เจ็ด นำค่า อาร์ เจ็ด มาเปรียบเทียบปุ๊บถ้ามัน อาร์ เจ็ด มันไม่เท่ากับ ศูนย์ เอฟ อี นี้มันจะกระโดดไปตำแหน่งต่อไปเลยนะครับ ก็คือ next นี้ตัวนี้นะครับมาถึงนี่ แล้วตรวจสอบอีกทีว่าถ้าค่า อาร์ เจ็ด เท่ากับ เจ็ด เอฟ อี มันจะทำการลบค่าที่อยู่ใน อาร์ หก ลง หนึ่ง นะครับ จากนั้นนำค่า อาร์ หก สำเนาไปยัง register A แล้วนำ register A แสดงผลไปยังพอร์ต พี สอง ก็คือที่อยู่ของ แอล อี ดี ที่เราต่อไว้นะครับ ค่าที่อยู่ในสีฟ้านี้ก็หลักการทำงานเดียวกันกับ loop การเพิ่มนะครับ ก็คือเอาไว้กำจัดค่า error ที่การกระเพื่อมของสวิตช์นะครับ ก็คือเวลากดปุ่มปุ๊บสวิตช์มันจะไม่ติดทีเดียวนะครับ มันจะกระเพื่อมของมัน แล้วมันทำให้ไมโครโปรเซสเซอร์เข้าใจผิดว่าเราได้กดปุ่มหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งเราไม่ต้องการค่า error นั้น เราก็เลยกำจัดด้วยการเขียนซอฟต์แวร์ ท่านผู้ชมสามารถกำจัดโดยฮาร์ดแวร์ได้นะครับ โดยใช้ flip-flop นะครับในการกำจัด แล้วก็กระโดดวนเหมือนเดิมครับ วนรับอีกรอบนึง แล้วก็ตรวจสอบวนไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่เท่ากับ สอง ค่านี้มันก็ไม่เท่ากับค่า ศูนย์ เอฟ อี กับ เจ็ด เอฟ อี นะครับ มันก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้ สอง ค่านี้ ต่อไปจะไปดูการทำงานของโค้ดนะครับว่าเป็นยังไง เราจะมาต่อ power supply เข้าวงจรนะครับ นี่ก็จะเป็นการทำงานของโค้ดที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือผมกำหนดให้ปุ่มแรกนี้ที่ผมชี้อยู่นี่ใช่ไหมครับ เป็นการบวกทีละหนึ่งนะครับ แล้วปุ่มที่สองนี้เป็นการลดทีละหนึ่งนะครับ เป็นยังไงนะครับ กดปุ่มครั้งนึงก็บวกเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งกดอีกครั้งก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งมันจะเป็นการบวกแบบเลขฐานสองนะครับท่านผู้ชมท่านใดไม่เข้าใจก็ไปแนะนำให้ทบทวนในเรื่องของการบวกลบเลขฐานสองนะครับ กดอีกครั้งนึงก็เป็นการบวกเพิ่มทีละหนึ่ง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเรากดปุ่มที่สองนี่ครับ เดี๋ยวผมใช้อีกมือนึงนะ อาจจะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเรากดปุ่มมันก็ลดค่าลงไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นการใช้งานแบบง่ายๆ แบบพื้นๆนะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ โอเค นี่ก็ลดลงไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เรากดนะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เรา กดไปทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็วนซ้ำมันจะทำงานตามคำสั่งที่เราได้โปรแกรมไปนะครับ ต่อไปเราจะไปดูการสรุป สรุปคลิปไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะทำงานรับค่าเข้ามารับค่าเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งค่าออกไปใช่ไหมตามที่เราโปรแกรมไว้ค่าที่อ่านได้แต่ละค่ามันจะไม่เหมือนกัน เราก็จะนำข้อนั้นไปใช้งานโดยการเปรียบเทียบว่าแต่ละรหัสคำสั่งนั้นควรจะให้มันทำงานอย่างไรตามวัตถุประสงค์ที่เราได้โปรแกรมไว้นะครับ ที่เราต้องโหลดค่า เอฟ เอฟ ไปยังพอร์ต พี หนึ่ง ก่อนนั้น เพื่อที่จะให้ เอ็น มอส ปิดการทำงานนะครับ เพื่อจะให้ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือตัวประมวลผลที่อยู่ในไมโครคอนโทรลเลอร์อ่านค่าจากพอร์ตภายนอกได้นะครับ แล้วนำค่าที่อ่านจากพอร์ต พี หนึ่ง ไปแสดงผล พี สอง ก็เหมือนรับเข้ามาแล้วก็ส่งออกไป โปรแกรมที่สองก็เป็นการบวกลบธรรมดาโดยการประยุกต์ใช้ง่ายๆ เป็นพื้นๆนะครับ พอที่จะทำให้เราเข้าใจในการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดติดตาม กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆของท่านนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ